10 พฤติกรรมเล็กๆที่ทำให้คนรอบข้างหลงใหลในตัวคุณ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
ถ้าผมจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆต้องการให้คนอื่นประทับใจในตนเองไหม ผมแน่ใจเลยครับว่าคำตอบส่วนใหญ่จะตอบว่าใช่นะมากกว่าคำว่าไม่ใช่ ผมลองเข้าไปถาม ChatGPT ว่าอะไรคือ 10 เหตุผลที่ทำไมคนส่วนใหญ่มักต้องการให้ผู้อื่นประทับใจในตัวเอง และนี่คือคำตอบที่ ChatGPT ให้ผมครับ
ก่อนฟังต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ ให้ช่อง Strategic Man ด้วยนะครับ
1. ความต้องการการยอมรับทางสังคมนะฮะมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมครับและเรามักต้องการการยอมรับจากผู้อื่นนะฮะเพื่อให้รู้สึกว่าตนเองเนี่ยมีคุณค่าในสังคมเหตุผลที่2นะก็คือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีการทำให้ผู้อื่นประทับใจเนี่ยช่วยสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืนครับทั้งในระดับส่วนตัวแล้วก็การทำมาหากินในเรื่องอาชีพเหตุผลที่3ครับเสริมความมั่นใจในตนเองเมื่อผู้อื่นประทับใจในตัวเรานะมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจนะฮะและให้ความรู้สึกว่าเรามีความสามารถและมีคุณค่าเหตุผลที่4นะครับโอกาสในอาชีพครับการสร้างความประทับใจในที่ทำงานหรือว่าการสัมภาษณ์งานเนี่ยสามารถเปิดโอกาสในการเติบโตทางอาชีพและทำให้เราเนี่ยเป็นที่น่าจดจำในองค์กรครับเหตุผลที่5นะครับเสริมภาพลักษณ์ส่วนตัวเรามักอยากให้ผู้อื่นเนี่ยมองเห็นเราเนี่ยในแง่บวกครับซึ่งมีผลต่อภาพลักษณ์นะฮะที่เราสร้างให้ตนเองนะฮะต่อหน้าคนอื่นนะครับเหตุผล
ข้อ 6
ก็คือสร้างความน่าเชื่อถือการที่ผู้อื่นประทับใจในตัวเราเนี่ยช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือนะฮะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่คนอื่นไว้ใจและพึ่งพาได้ข้อ7ครับขับเคลื่อนความสำเร็จนะฮะการที่คนอื่นเนี่ยมีความประทับใจในความสามารถหรือพฤติกรรมของเราเนี่ยอาจทำให้เราเนี่ยได้รับการสนับสนุนหรือว่าโอกาสที่นำไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นเหตุผลที่8ครับผลต่อความสัมพันธ์นะเรื่องความรักนะฮะในบริบทของความรักเนี่ยคนส่วนใหญ่ต้องการสร้างความประทับใจในคนที่ตนสนใจนะเพื่อสร้างแรงดึงดูดและความสัมพันธ์ที่ดีเหตุผลข้อที่9ครับลดความขัดแย้งเมื่อเราสามารถสร้างความประทับใจได้การสื่อสารและการร่วมงานกับผู้อื่นก็จะราบรื่นขึ้นครับทำให้เกิดความขัดแย้งน้อยลงและเหตุผลที่10ครับสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นนะครับการแสดงออกอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความประทับใจในแง่บวกเนี่ยอาจทำให้ผู้อื่นได้รับแรงบันดาลใจและชื่นชมในตัวเราครับเห็นไหมฮะนี่คือ10เหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องการเป็นที่ประทับใจของผู้อื่นนะเอาล่ะคราวนี้มาเข้าเรื่องกันนะก็คือ มาดูกันซิว่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะฮะที่จะทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเรานะฮะซึ่งในคลิปเนี้ยผมมี 10 เคล็ดลับของพฤติกรรมเล็กๆนะที่ทำให้คนรอบข้างประทับใจและหลงใหลในตัวคุณมาฝากครับมาเริ่มกันเลยครับ พฤติกรรมที่1ครับก็คือทำตัวนิ่งๆเข้าไว้นะฮะคนที่นิ่งสงบเนี่ยมักสร้างความประทับใจได้ง่ายนะฮะเพราะพวกเขาดูมีความน่าเชื่อถือครับและก็มั่นใจในตัวเองนะฮะส่งผลให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเมื่ออยู่ใกล้นะฮะนอกจากนี้นะครับคนที่นิ่งๆเนี่ยยังเป็นผู้ฟังที่ดีและสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีเหตุผลครับทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะรู้สึกเซฟแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถนะฮะพวกเขาเนี่ยยังแสดงถึงความฉลาดทางอารมณ์ที่ค่อนข้างสูงนะซึ่งช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะฮะและส่งเสริมความรู้สึกในแง่บวกครับ พฤติกรรมที่2ครับเลิกนิสัยที่ทำให้คุณอับอายนะฮะคือความมั่นใจเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกนะฮะที่เกิดขึ้นจากภายในของเราเองนะฮะมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับนะฮะเนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์อะไรต่างๆที่เราเรียนรู้มาเนี่ยนะฮะเรามีนิสัยที่ดีมีพฤติกรรมที่ดีที่เกื้อกูลต่อการใช้ชีวิตนะฮะเราปลูกฝังสิ่งดีๆของเราอย่างต่อเนื่องลงไปในจิตใต้สำนึกเนี่ยในระดับที่มากพอคราวนี้นะครับในทางตรงกันข้ามเนี่ยคนบางคนเนี่ยที่มักจะรู้สึกไม่มั่นใจในตนเองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะอาจจะมีอะไรที่ทำผิดพลาดหรือทำไม่ดีจนฝังลึกในจิตใต้สำนึกจนกลายเป็นความไม่มั่นใจครับดังนั้นจงคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็หรือเลิกพฤติกรรมแย่ๆที่มันจะทำให้เราไม่มั่นใจครับแน่นอนครับมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกการที่เราจะปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งไอ้ที่เป็นความยากก็คือมันต้องใช้เวลาครับในการปรับ mindset แห่งความไม่มั่นใจที่เราปลูกฝังมาเนิ่นนานเนี่ยให้เป็น mindset แห่งความมั่นใจเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะคิดที่จะเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนได้แน่นอนก็คือการทำซ้ำๆในเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีจนจิตใต้สำนึกเนี่ยยอมรับชุดความคิดใหม่นะฮะเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นครับ พฤติกรรมที่3ครับรับฟังทั้งคำพูดและสิ่งที่ไม่ใช่คำพูดนะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาสนทนากับคนอื่นนะฮะมักจะดูเหมือนฟังแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ฟังเพราะคนส่วนใหญ่นะฮะมักจะฟังในสิ่งที่ตนเองอยากฟังและอยากจะพูดในสิ่งที่ตนเองต้องการจะพูดนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณฝึกเป็นคนที่ฟังแบบฟังจริงๆเนี่ยคือฟังด้วยใจนะฮะฟังทั้งคำพูดแล้วฟังทั้งสิ่งที่ไม่ใช่คำพูดนะก็คือ verbal แล้วก็ non verbal เนี่ยแล้วทำมันจะเป็นนิสัยนะฮะคุณจะแตกต่างจากคนทั่วไปทันทีเลยคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ทันทีเลยนะฮะ พฤติกรรมที่4ครับเปิดเผยเกี่ยวกับตัวคุณให้น้อยลงนะฮะคือพูดได้ง่ายทำตัวให้ลึกลับเข้าไว้จะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคุณมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะบอกทุกคนเกี่ยวกับทุกแง่มุมนะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในชีวิตของคุณกับคนอื่นเนี่ยนะฮะแน่นอนมันอาจจะดีหรือมันอาจจะไม่ดีแต่ผมคิดว่ามันมีแนวโน้มที่จะไม่ดีมากกว่านะเพราะคนที่เขารู้สิ่งที่ไม่ดีของเราเนี่ยเขาอาจจะถอยห่างจากเราทันทีแทนที่เขาจะเข้ามาหาเราอาจจะมองว่าเราเป็นคนไม่มีเสน่ห์นะฮะแทนที่จะมองเห็นเราเป็นคนมีเสน่ห์นะฮะดังนั้นนะฮะเวลาจะคุยอะไรกับใครเนี่ยก็บอกเท่าที่บอกได้นะฮะหรือเขาหลักการก็คือเขาเรียกว่า need to know นะฮะแล้วก็คงความลึกลับไว้ในระดับหนึ่งนะฮะโปรดจำไว้ว่าความลึกลับเนี่ยดึงดูดผู้คนเสมอครับ พฤติกรรมที่5ครับฝึกท่าทางร่างกายให้ดูน่าเข้าหาเข้าไว้นะครับมันหมายความว่าอย่างไรนะฮะคือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบนั่งหลังค่อมๆอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเวลาพูดอะไรก็ก้มหน้าไม่ค่อยสบตากับคนอื่นหรือว่าพูดอะไรก็พูดอ้อมๆแอมแองนะครับฟังไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรนะหรือว่าคุณจะเป็นถ้าเกิดคุณมีพฤติกรรมมีร่างกายมีท่าทีอย่างนั้นน่ะมันจะดูเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนที่สร้างกำแพงกั้นตนเองจากผู้อื่นครับดังนั้นคุณควรจะมีท่าทางร่างกายที่ผ่อนคลายนะฮะไม่ทำตัวเป็นคนอมทุกข์นะครับพูดอะไรเนี่ยก็พยายามฝึกพูดเสียงดังฟังชัดนะฮะการที่เรามีท่าทางร่างกายที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณแห่งการต้อนรับนะฮะอีกทั้งยังทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะฮะเพราะท่าทางของร่างกายเนี่ยมีผลต่อการหลั่งสารแห่งความสุขในสมองครับคุณลองยืนแบบอกผายไหล่ผึ่งดูสินะคุณจะรู้สึกดีกว่าการที่คุณ นั่งหลังค่อมแบบเนี้ย พฤติกรรมที่6ครับฝึกยิ้มอ่อนนะฮะแบบผมทำเนี่ยยิ้มอ่อนๆมันจะทำให้หน้าเราดูอ่อนโยนลงนะฮะหน้าอ่อนโยนเนี่ยไม่ใช่หมายถึงหน้าเด็กนะฮะเพราะว่าผมคงทำยากนะฮะแต่หน้าอ่อนโยนเนี่ยหมายถึงว่ายิ้มในบนใบหน้าเรามีรอยยิ้มนะคือไม่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวดนะฮะหรือไม่ทำหน้าแบบเครียดแบบเกร็งแบบดูแล้วไอ้นี่มันคิดอะไรอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะดังนั้นฝึกยิ้มอ่อนๆเข้าไว้นะฮะแล้วจะทำให้สมองคุณหลั่งสารที่ทำให้คุณผ่อนคลายนะฮะคือบางทีเรายังไม่ได้มีอารมณ์ยิ้มหรอกแต่เราฝึกให้กล้ามเนื้อเรายิ้มเนี่ยมันก็มีผลต่อสมองนะฮะสมองคิดว่าเรากำลังเจอสิ่งดีๆเขาก็หลั่งสารแห่งความสุขมาเราก็จะมีอารมณ์ดีแล้วหน้าตาเราก็จะดูต้อนรับแขกครับ พฤติกรรมที่7ครับทำให้คนอื่นดูสำคัญนะฮะเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับว่าคนที่ดูสำคัญก็คือคนที่มักจะทำให้คนอื่นดูสำคัญลองสังเกตดูสิครับคนที่ไม่มีความมั่นใจเนี่ยจะค่อนข้างชอบเน้นย้ำชอบ เน้นย้ำข้อบกพร่องคนอื่นชอบว่าคนอื่นนะเพราะว่ามันเหมือนทดแทนความไม่มั่นใจทำให้คนอื่นดูไม่ดีแล้วตัวเองรู้สึกมั่นใจมากขึ้นผู้ที่มีเสน่ห์นะฮะจะลืมตัวเองนะและทำให้คนอื่นดูดีและรู้สึกดีนะครับ พฤติกรรมที่8ครับทำตัวให้เคลื่อนไหวให้ช้าลงนะฮะผมมีคำถามครับนะเวลาเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรถ้าเกิดเห็นคนคนหนึ่งอ่ะมีท่าทีลุกลี้ลุกลนอย่างเงี้ยมองซ้ายมองขวาตาลอกแลกลอกแลกเนี่ยนะฮะแน่นอนคนที่ลุกลี้ลุกลนหรือว่าอยู่ไม่นิ่งเนี่ยมันดูแล้วไม่น่าเชื่อถือครับแล้วมันก็ดูเป็นคนที่ hyper อะไรประมาณนั้นนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะคนเราทุกคนเนี่ยต้องเคยตกอยู่ในอาการแบบนี้ทั้งสิ้นนะฮะผมก็เคยตกอยู่ในอาการเช่นนี้แต่ว่าเราไม่ควรปล่อยให้เราอยู่ในอาการแบบนั้นเพราะมันไม่ดีต่อบุคลิกของเรานะดังนั้นวิธีแก้ก็คือเมื่อรู้สึกประหม่ารู้สึก hyper รู้สึกลุกลี้ลุกลนเนี่ยให้เราหายใจลึกๆครับแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วพยายามควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวเราให้ช้าลงคือพูดง่ายๆให้มีสติแล้วก็สูดลมหายใจลึกๆนะทำตัวช้าๆหน่อยนะ slow move นิดนึงนะการเคลื่อนไหวที่ช้าเนี่ยจะทำให้เราดูนิ่งขึ้นครับเมื่อเราดูนิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะฮะฝึกบ่อยๆนะฮะมันจะกลายเป็นนิสัยแล้วคุณจะกลายเป็นคนนิ่งนะฮะมันไม่ง่ายหรอกที่จะกลายเป็นคนนิ่งนะฮะมันไม่ง่ายหรอกที่จะกลายเป็นคนที่เคลื่อนไหวแบบดูสงบดูเชื่องช้าแต่ทุกอย่างมันฝึกได้ครับ พฤติกรรมที่9ครับให้ความสนใจผู้อื่นแทนการสนใจแต่ตัวเองนะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพูดจาเกี่ยวกับตัวเองนะฮะแล้วก็ปัญหาของตัวเองนะครับแล้วก็คือพูดง่ายๆเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะจมอยู่กับโลกของฉัน โลกของตัวเองทุกสิ่งของตัวเองเนี่ยสำคัญหมดนะฮะเพราะฉะนั้นการแสดงความสนใจต่อผู้อื่นเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องที่ผู้อื่นสนใจอยากพูดอยากคุยเนี่ยมันจะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ และพฤติกรรมที่10ครับเลิกบ่นเลิกดราม่าและเลิกบูลลี่คนอื่นนะฮะมีคนจำนวนมากครับที่มีนิสัยพูดจาเชิงลบและวิจารณ์ชอบบ่นไปเรื่อยชอบเสพเรื่องดราม่าแล้วก็ชอบบูลลี่คนอื่นๆนะฮะผมคิดว่าเพื่อนๆคงเคยเจอคนประเภทนี้ซึ่งพอเราเจอเนี่ยเราไม่อยากที่จะเข้าใกล้เลยนะฮะเพราะว่ามีแต่เรื่องลบๆนะฮะเราก็อยากหลีกหนีจากคนพวกนี้นะฮะ และนี่คือพฤติกรรมที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีคุณภาพต่ำถ้าเกิดคุณเป็นคนบ่นไปเรื่อยเสพเรื่องดราม่าชอบบูลลี่คนอื่นนะคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่ำสุดๆนะมีแต่ผู้คนเห็นหน้าแล้วก็เดินหนีดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเลิกบ่นเลิกดราม่านะฮะเลิกบูลลี่คนอื่นๆแล้วคุณจะกลายเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้นมาแบบทันทีทันใดเลยครับ เอาละครับขอสรุปนิดนึงนะฮะคือคลิปเนี่ยนำเสนอ 10 พฤติกรรมเล็กๆนะฮะที่สามารถทำให้คนรอบข้างคุณเนี่ยประทับใจนะฮะและหลงใหลในตัวคุณนะฮะโดยผมเริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่อยากให้ผู้อื่นประทับใจในตนเองนะฮะซึ่งเน้นถึงความต้องการการยอมรับทางสังคมการสร้างความมั่นใจโอกาสในอาชีพและความสัมพันธ์ที่ดีนะจากนั้นผมก็ปิดท้ายด้วยการนำเสนอ 10 พฤติกรรมเล็กๆนะที่ทำให้คุณกลายเป็นคนมีเสน่ห์และคนรอบข้างเนี่ยก็จะพากันมาหลงใหลในตัวคุณมันเป็น 10 พฤติกรรมเล็กๆง่ายๆที่ถ้าเกิดคุณฝึกเป็นนิสัยได้เนี่ยคุณก็จะได้รับผลลัพธ์ตามที่ผมเล่ามาให้ฟังทั้งหมดครับ
เอาละครับ คลิปนี้นะฮะไม่มากก็น้อย น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขนะครับ ประสบความสำเร็จตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง